สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะคะ ที่กำลังติดตามรับชมและก็รับฟังทางช่องล็อคกิ๊กพารวยอยู่ขณะนี้นะคะมื้อนี้ก็มาพบกับล็อคกิ๊กผ่านทางช่อง YouTube เหมือนเดิมคือเก่าค่ะสำหรับลาวพัฒนามื้อนี้ล็อคกิ๊กสิมีตัวเลขแนวทางต่องวดของเลขล็อคกิ๊กนะคะมาให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งได้ไปเป็นแนวทางสำหรับวันที่ สามสิบเอ็ด เนาะตัวเลขแนวทางใหม่อ่าสำหรับก่อนที่จะไปเบิ่งตัวเลขแนวทางต่องวดของเลขล็อกกิ๊กล็อกกิ๊กกะกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี แฟนคลับบ่ว่าจะเป็นคนเก่าคนใหม่ ที่เข้ามาติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์ดีๆ สวัสดียามเช้ายามดึกดึกดื่นเที่ยงคืนปานใดกะเข้ามาติดตามนะคะกราบขอบพระคุณหลายๆเนาะที่ยังดูแลโดยการเบิ่งคลิปเข้ามาพูดคุยกันเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆค่ะ เลขทุกตัวนะคะเอามาเป็นแค่แนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังคือเก่าเช่นเคยค่ะ เลขอาจจะมีเข้ามีหลุดถ้าเลขบ่เข้าบ่ปังเรากิ๊กก็ต้องกราบขอโทษขออภัย เอฟ ซี แฟนคลับ หลายๆเนาะค่ะสำหรับลาวพัฒนาเมื่อคืนที่ผ่านมาเนาะมีผู้ใดหมานไผเฮงบ่หรือผู้ใดเจ็บหน่อย <laughs> ใช้คำว่าเจ็บหน่อยเนาะสำหรับเมื่อคืนที่ผ่านมาของเลขเรากิ๊กหลุดไปนะคะต้องกราบขอโทษขออภัย เอฟ ซี แฟนคลับหลายๆที่ติดตามอยู่กะเอาใหม่นะคะ ขอแก้มือใหม่สำหรับแนวทางลาวพัฒนาต่องวดของวันศุกร์นี้เนาะเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาต่องวดประจำวันศุกร์ให้ เอฟ ซี มันๆเฮงๆปังๆไปกับตัวเลขแนวทาง กับเลขล็อกกิ๊กไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะนี่ก็จะเป็นแนวทางลาวพัฒนาของเลขล็อกกิ๊กเนาะล็อกกิ๊กก็ต้องกราบขอโทษขออภัย เอฟ ซี แฟนคลับหลายๆนะคะ ที่เลขตัวเลขแนวทางหลุดไป เลขบ่เข้านะคะ เลขบ่ปังเนาะคะสำหรับวันพุธสองทุ่มครึ่งที่ผ่านมา ตัวเน้นตัวเจาะหลุดไป ตัววิ่งตัวรูดตัวดินก็หลุดเนาะค่ะบ่เข้าเนาะต้องกราบขอโทษขออภัย เอฟ ซี แฟนคลับอีกครั้งหนึ่งสำหรับ เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่ที่เพิ่งเข้ามาเพิ่งจะมันไปได้งวดเดียวเนาะสำหรับคนใหม่ หรือบางคนกำลังเล็งๆอยู่งวดนี้ตามผัดบ่เข้าสำเนาะงวดที่แล้วของเรากิ๊กเข้าไปนะคะ ตัวเน้นตัวเจาะสำหรับสองสี่ตรงๆแบบบ่ต้องกลับแนวทางลาวพัฒนาเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเนาะตีเขาก็ฟ้าวลงคลิปประสานว่าติ เอฟ ซี มื้อนี้เลยมาช้าแหน่จักหน่อย เลขเข้าเลขเลขเข้าเลขบ่เข้าก็นอนบ่หลับคือเก่าค่ะเพราะว่าสิต้องหาแนวทางมาให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งคือเก่าเหมือนเดิม <laughs> สำหรับงวดที่ผ่านมานะคะ ต้องขอโทษอีกครั้งหนึ่งเนาะสำหรับแนวทางที่บ่เข้าบ่ปังจั่งใดก็ ให้โอกาสตัวเลขแนวทางล็อคกิ๊กนะคะ ไปต่อกับแนวทางใหม่ ไปต่อกับแนวทางใหม่กันเลยเนาะบ่รอช้าสำหรับแนวทางลาวพัฒนาต่องวดของเลขล็อคกิ๊ก งวดประจำวันศุกร์ ที่สามสิบเอ็ดนะคะ งวดประจำวันศุกร์ที่สามสิบเอ็ด อ่าแคปหน้าจอเอาค่ะสำหรับแนวทางลาวพัฒนา ของ เลขล็อคกิ๊กวิ่งรูด วิ่งรูดสามกับสี่เนาะค่ะตัวเด่น สายวิ่งสายรูดสามสี่ สองตัวหกหางมีสามห้า สี่ห้าสามหกสี่หก สามเจ็ดแล้วก็สี่เจ็ดค่ะ ตัวเน้นตัวเจาะสำหรับสองตัว สาม หาง มีสามห้าสี่ห้า แล้วก็สี่เจ็ดค่ะ เลขเบิ้ลก็จะมีสามสามกับสี่สี่ สามตัวสี่หางมีสามสี่ห้าสามสี่หกสามสี่เจ็ดแล้วก็สามสามสี่ค่ะ ตัวเน้นตัวเจาะสามตัวสองหาง มีสามสี่ห้ากับสามสี่เจ็ดค่ะแคปหน้าจอกับแนวทางใหม่สำหรับ ลาวพัฒนาของเลขล็อคกิ๊กฝากไว้เป็นแนวทางอีกหนึ่งทางเลือกเนาะสำหรับ เอฟ ซี ที่ยังติดตามแล้วก็รอคอยตัวเลขแนวทางของเลขล็อคกิ๊กอยู่กับขอบพระคุณหลายๆเนาะค่ะบ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่ที่เพิ่งเข้ามาอย่าเพิ่งเลื่อนผ่านเนาะรอเบิ่งยาวๆไปกับแนวทางของเลขล็อคกิ๊กลองเบิ่ง สักยกหนึ่งเนาะค่ะ เลขบ่เข้าบ่ปังล็อคกิ๊กก็ต้องกราบขอโทษขออภัยตัวเลขแนวทางมันก็มีเข้ามีหลุดเนาะ สำหรับ แนวทางของเลขล็อคกิ๊กนะ กราบขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆเหมือนเดิมคือเก่าค่ะเดี๋ยวล็อคกิ๊กสิพาไปเบิ่งย้อนหลัง กับแนวทางของเลขล็อคกิ๊กจักหน่อยเนาะค่ะเพราะว่า เพื่อ เอฟ ซี ใหม่ที่เพิ่งเข้ามาอาจจะ อยากเบิ่งประวัติจักเพิ่นอยากเบิ่งบ่อยากเบิ่งแต่ว่าล็อคกิ๊กจะมาให้เบิ่งเนาะค่ะ เพราะว่า ตลอดทั้งเดือนเนาะ ล็อคกิ๊กก็สิคันมีเวลาล็อคกิ๊กก็สิ เอาให้เบิ่งทุกเกือบทุกเซียนนั่นแหละค่ะ ให้ดูทุกเซียนเพราะว่าตลอดทั้งเดือนของมกราคมนะคะว่ามีเข้ามีหลุดมี มีเด่นมีหยังกันจากงวดจากงวดเนาะสำหรับของเลขล็อคกิ๊กอะ สิบสองงวดนะคะสิบสองงวดหลุดไปสามเนาะขออนุญาตนับตัวเวนเอ่อตัวเด่นตัววิ่งตัวรูดสองตัวมาตัวเข่าไปน้ำกันเนาะค่ะสำหรับแนวทาง ลาวพัฒนา งวดแรกนะคะ งวดแรกวันที่สาม สามมกราคมอ่าหลุดไปนะคะสำหรับต้นเดือนมกราคมหลุดไป งวดที่สองเข้าไปได้ตัววิ่งรูดหกนะคะรูดหก นี่ก็หลุดไปเนาะ วันที่แปดเข้าไปที่ตัวจับคู่สี่เจ็ดเนาะออกเจ็ดสี่สำหรับสายวิ่งสายรูดสี่นะคะ ทั้งบนทั้งล่างสำหรับสี่เก้าแล้วก็เจ็ดสี่ เลขออกบนสี่สี่เก้านะ เอาไปแต่ตัววิ่งตัวรูดแล้วก็ตัวจับคู่อาจจะเป็นตัวกลับเนาะ เมื่อวันที่สิบ สิบมกราคม เข้าไปที่ตัว วิ่งอ่าตัววิ่งแล้วก็ตัวเน้นตัวเจาะนะคะหนึ่งสาม หนึ่งสาม เลขลางนะคะลางออกหนึ่งสามตรงๆนะคะตรงๆวันที่สิบ แล้วก็เลขเบิ้ล ตรงๆเนาะแบบบ่ต้องกลับสายวิ่งสายเบิ้ล สำหรับวันที่สิบสามวันที่สิบสามที่ผ่านมาเนาะ แล้วก็เข้าตัววิ่งตัวรูดอีกเหมือนเดิมค่ะไปบ่ถึงแปดหนึ่งเนาะสำหรับแนวทาง ลางออกห้าสาม ตัวนี้ตัวเจาะให้มาสอง หาเนาะ ออกห้าสามสายวิ่งสายรูดหนึ่ง รูดหนึ่งวิ่งหนึ่งแปดหนึ่งนะคะไปบ่ฮอดถึงแคบหนึ่งห้า แล้วก็มาเข่าตัว จับคู่นะคะ อาจจะเป็นตัวกลับเนาะเลขออกสองเก้า แนวทางมามาเก้าสอง แนวทางมาเก้าสองสำหรับแนวทางของเลขล็อคกิ๊กงวดประจำวันที่สิบเจ็ดอ่าวันที่ยี่สิบหลุดไปค่ะ ยี่สิบหลุดไป ยี่สิบสองเข่ามาที่วิ่งรูด นะคะ แนวทางจับไปบ่หอดหกหนึ่งหนึ่งหกเนาะ ไปแต่วิ่งแต่รูด ยี่สิบสี่กะเข้าไปที่วิ่งรูดนะคะไปบ่หอดศูนย์ห้านะคะมาถึงแค่ศูนย์สามสำหรับสายวิ่งสายรูดก็คงจะไม่พลาดเนาะ สำหรับแนวทางของวันที่ยี่สิบ สี่ แล้วก็ยี่สิบเจ็ดล่าสุดวันจันทร์ที่ผ่านมานะคะเข้าไปเต็มเต็มสองสี่แบบบ่ต้องกลับสำหรับแนวทาง งวดประจำวันจันทร์ที่ยี่สิบเจ็ดที่ผ่านมา ยี่สิบเก้าก็เลยมาหลุดนะคะสำหรับแนวทางลาวพัฒนาของเลขล็อคกิ๊กหลุดไป ตามต่อนะคะตามต่อกับแนวทางวันศุกร์มืออื่นนี่ขอให้ เอฟ ซี มันมันเฮงๆปังๆต่องวดกับแนวทางของเลขล็อคกิ๊กมักกะจัดบ่มักเที่ยกะลองเบิงลอง ไว้พิจารณา ไว้พิจารณากันนะคะ ให้ เอฟ ซี ปังๆต่องวดกับเลขล็อคกิ๊กเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ